พี่น้องครับมื้อนี้พบพ่อครับน้องพาวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับปิดเทอมแล้วเนาะ
ค่ะ
ปิดเทอมแล้วสิไปไส
อยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดหยังไว้ งานเสริมมีบ่งานเสริม
ไม่ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มี อยู่บ้านนอนอยู่ซื่อเนี่ย
ค่ะ
TikTok ซื้อหยังกับ TikTok ไหม
พาวคอลีนค่ะ
น้องพาวคอลีน เอาฝากนะฝากช่องนะ ฝากช่องไหมฝากช่อง TikTok
ฝาก TikTok ด้วยนะคะ ช่องพาวคอลีนค่ะ
ฝาก YouTube นำ ฝากช่อง YouTube นำ <laughs> ครับพี่น้องครับมื้อนี้พบพ่อครับครูหนุ่มแล้วก็
พาวค่ะ
น้องพาวครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเรียนรู้ภาษาอีสานครับ ภาษาอีสานของเฮานี่สำคัญครับพี่น้องไปคำแรกเลยครับ เดี๋ยวผมอยู่เป็นภาษาอีสานน้องพาวสิแปลเป็นภาษาไทยครับ คำแรกครับผม บ่งึด
ไม่แคร์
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 คำที่สองครับพี่น้องตะหึง
เมื่อไหร่
มันเล่นจิบแล้วคำที่สามคำที่สามครับพี่น้องครับ
โอ้โห
<laughs>